เอาครับและกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดครับในรุ่นของ F2 F4 F5 ครับ Schaeffler ครับนะครับ นี่ครับ สตาร์ทหมายเลข1ครับ starting grid อันดับที่1หมายเลข9ครับประธานมาพบสุขครับ
คุณโต้งนั่นเองครับประธานมาประสบบ้านเรือเล็กสู้ๆครับโต้ง
นี่จากบ้านเรือเล็กครับ
แหมมาดีเลยนะ อันดับหนึ่งเลยนะ
นี่ครับและสตาร์ทอันดับที่2ครับหมายเลข8ธเนศชูเชิดครับ
นี ครับพี่ธเนศครับโอ้โหมาคันนี้นะครับพี่ธเนศมาขับอีโวนะครับแหมสู้ๆครับพี่ธเนศเมื่อกี้จากซิตี้ขยับขึ้นมาขยับขับอีโวนะครับ
และนี่ครับสตาร์ทอันดับที่3ครับหมายเลข2สเตฟานเบอร์เกอร์
สเตฟานสู้ๆนะครับสเตฟาน
นี่ครับมาแล้วครับพี่
ใช่ครับ
สตาร์ทอันดับที่4 186สุเมธวรพาสพฤทธิ์ครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าป๊อปนั่นเอ่งครับเจ้าป๊อป86ครับจากยินการันตีครับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่สร้างชื่อของป๊อป86นะครับกลับมาในรอบ5ปีครับคุณผู้ชมครับ
นี
โดยเฮียหยินเป็นคนทำเองกับมือนะครับให้ลูกขับนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
และนี่ครับสตาร์ทอันดับที่5ครับหมายเลข454พันพัฒน์พันทรัพย์เหมือนเดิมครับ
โอ้โหพันธพัฒน์ขับกี่คันเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากพันธพัฒน์ โอ้ยแก๊งนี้
และนี่ครับสตาร์ทครับอันดับที่6999วรพลสหพับประภพครับ
เจ้าโหน่งครับฉลามงับงับครับเจ้าโหน่งฮะโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรือ150,000แล้วครับนี่ฮะแก๊งฉลามเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูฮะ โอ้โหแก๊งฉลามงับงับฮะ นี่มากันครบแก๊งเลยอ่ะแก๊งนี้
อันนี้ครับสตาร์ทมาอันดับที่7หมายเลข1อูดโชเนนเบอร์เกอร์
โอเคครับอู๊ดสู้ๆครับอู๊ด
นี่ครับ สตาร์ทอันดับที่8หมายเลข89กิตอังสุธรรม
โอ้โหเจ้ากิตอังสุธรรมนั่นเองครับสู้ๆกิตไปลุย นะครับ ทำเองนั่นน่ะทำรถเองอะไรเองหมดเลยนั่นน่ะ สุดยอดอ่ะ โห
นี่ครับ
คนนี้ครับ
สตาร์ทลำดับที่9เบอร์888อวยชัยจำรัด
ปีตีนั่นเองครับ สู้ๆครับคาสโนครับอวยชัยจำหลัดครับ คาสโนกาลาดนะครับลูคัสนะครับ ลูคัสออยนะครับ
สตาร์ทอันดับที่10ครับ หมายเลข54อนุวัฒน์ทศราชครับ
สู้ๆครับพี่อนุวัฒน์ทศราชนะครับสู้ๆครับ เซฟิโลเนาะเมื่อกี้น่าจะเป็นเซฟิโล
ใช่ครับ
Start your engine ครับ อ้าวได้อีกหนึ่งคันครับโอ้โห
และนี่ครับ หมายเลข 11 เป็น 111 สถาพรขำพักครับ
โอเดอะเบสพี่น้องชาวนนทบุรีเชียร์เขาเลยครับโอเดอะเบสครับมาแล้ว
และอันดับที่ 2 ครับ หมายเลข 444 คิสพาราม
คลิปขับอีกแล้วเหรอคริสโอ้โหพาลำอีกแล้วนะเราอ่ะไปขับรถตะหมีอ่ะนะ
สตาร์ทอันดับที่ 13 ครับ หมายเลข 6 สเตเรนฟิสซิมอน
เซเรนสู้ๆชื่อใหญ่ไม่มีมองไม่เห็น ไม่มีชื่อใหญ่ ตกไปแผ่นหนึ่ง อ่ะ15 วินาทีครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ในรุ่นนี้ความมันของF2 F4 F5 นะครับคุณผู้ชมครับ10 รอบสนามด้วยกันครับ10 รอบสนามด้วยกัน ความมันแบบนี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีอีก1วันครับคุณผู้ชมครับยังมีอีก1วันนะครับพรุ่งนี้เราจะไปไลฟ์กันที่เพจอะไรครับไฟอิท
พรุ่งนี้เราจะไลฟ์เพจที่ไลฟ์กันที่เพจ Racing Car Thailand ครับ
Channel ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทาง Facebook ครับ
ก็คือวันนี้เราไลฟ์อีกหนึ่งเพจนะครับเป็นเพจพี่เด็กน้องกันนะครับ
ใช่
พอพรุ่งนี้เราจะไปอยู่ใน Racing Car Thailand Channel ครับวันนี้ การแข่งขันมีทั้งหมด12รุ่นนะครับ อันนี้ก็เข้ามาสู่รุ่นที่8แล้วนะครับอีก4รุ่นเท่านั้นนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับก็จะมี E45 ด้วยนะครับ
18 รุ่นนะครับ
ใช่อีก18 รุ่น
นี้รวมทั้งหมด
ใช่ใช่ และก็การแข่งขันของเราตั้งแต่เช้าเลยครับ นะครับช่วงประมาณ9โมงนะครับที่เริ่มการแข่งขันแต่ว่ามีการ qualify ตั้งแต่8โมงเลยนะครับ มาครับรักใครชอบใครครับพิมพ์ฮะพิมพ์ฮะ
นี่ครับฉลามฟ้าสาธุ
คุณ มาแล้วคุณเอ้ยแม่ผมชอบจริงๆนะคุณกัญชพรฮะ
นี่
ฉลามฟ้าสาธุอีกแล้ว999นะฮะ คุณนี่เดี๋ยวนี้คนอะไรก็ต้องสาธุกันหมดนะกองเชียร์แต่ละคนนะ กล้องสู้ๆจากอาจารย์เต่าเก๋าเก๋าเอง เอ็ดดี้มาวิบอกว่าตีคาสโนสู้ๆ888เต็มที่คาสโนผู้หญิงเจี๊ยบ ผู้ใหญ่เจี๊ยบอ่ะมาม่าระยองเชียร์ทุกคัน คุณเปาบอกเชียร์ตาโอเดอะเบส FC 111คุณเอ็ดดี้ก็ FC โอเดอะเบสนะครับ อะไรพี่14ชัดเจนคืออะไรพี่14ชัดเจน ฮะ อดิเทพเก่งจันเป็นประสานอะไรครับพี่14ชัดเจนคืออะไรครับ คุณภาวิชิดาครับก็186แน่นอนครับต้องเชียร์สุเมธแน่นอนครับ <laughs> นะ น้องวิน
AE86 นะครับ
ใช่วินเนอร์ต้องเชียร์คุณพ่อนะลูกวินเนอร์ นะครับ
เชียร์อยู่ข้างเขื่อนครับค
เชียร์อยู่ข้างเขื่อนเหรอครับ
ุณนุริซันตัสครับ
โคตีครับบรรยากาศดีเนาะเชียร์ข้างเขื่อนกันเยอะ วุฒิกร FC ลุงโอครับเรียกซะลุงเลย คุณวุฒิกร คุณเอกท่าข้ามบอกพี่ป๊อปสู้ๆอ๋อพี่ป๊อป86นะครับ คุณอาร์มบอก FC ฉลามฟ้าเอาให้สุดเดี๋ยวมาดูโหน่งหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือ150,000และแก๊งของเขาสวัสดีครับคุณโอ๊ตอนุสรณ์สวัสดีครับ มาดูการปล่อยตัวครับ
เอาละแล้วสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมโดยประธานมาพบสุขและธเนศชูเชิดครับ โอ้โหมาดูกันนะโอ้โหธเนศชูเชิดครับแซงประธานมาขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับ นี่ครับและฉลามครับฉลามครับไล่มาเรื่อยๆครับ
โอ้โหเจ้าโหน่งก็ขึ้นมาครับขึ้นมาเป็นอันดับ3โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับเจ้าหลามฟ้าไล่งับแล้วครับมาดูครับโอ้โหป๊อปก็มาครับ 86ครับ
โอ้โห
โอ้โห มาครับกิจอังสุธรรมก็ขยับขึ้นมาครับเอาแล้วครับโอ้ติดตีตีติดโอก็มาอีกคนหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมครับมันเยอะจริงๆครับการกลับมาของรุ่นนี้สนุกจริงๆครับ
นี่แหละครับฉลามมันกินเลือดครับแหม
โอ้โหฉลามมันกินเลือดครับไล่กินเลือดสีแดงข้างหน้าอยู่โอ้โหฉลามโหดเหลือเกินฮะ
ไปครับ
เอาแล้วเอาแล้วมาครับมาครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาครับเป็นธเนศชูเชิดนะครับอันดับหนึ่งครับตามมาด้วย
ประธานครับ
ประธานมาพุสุขนะครับแล้วก็เจ้าฉลามขึ้นมานะครับ เจ้าโหน่งนะครับ วรพจน์
และอันดับที่4 เป็นสเตฟานครับ
สหประภพนะครับเอาแล้วครับโอ้โหป๊อปเข้ามาครับโอ้โหเป็นไงครับดูขยับเข้ามาครับโอ้โหโอ้ติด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 โอ้มาครับมาเรื่อยๆครับตรงนี้เพียงรอบแรกเท่านั้นเรามี10รอบนะครับคุณผู้ชมครับ10รอบ
โอ้โหเนี่ยครับ
นี่ครับเป็นเลข454ครับ454นี่พันธพัฒน์นะครับ
ใช่ครับพันพัฒน์
โอ้โหครับนี่ครับ AE 86ครับเจ้าป๊อปครับ ป๊อป86ครับรถคันนี้จากนิโตะนะครับ โอ้โหคันนี้ครับเรียกว่าห่างเหินไป5ปีไม่ได้เอามาลงสนามครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่เขากลับมาครับ โอ้โหรถสร้างชื่อให้เจ้าป๊อปครับรถคันนี้ประมาณ200กว่าม้านะครับ 3S Beam 203 แรงม้าครับโดยเฮียยินการันตี
โอ้ปกติออกแต่งานโชว์ครับคันนี้วันนี้เอามางานแข่งหน่อย
ใช่ เอาละครับตอนนี้กิตอังสุธรรมครับมาถูกคู่เลยครับเซฟิโลกับเซฟิโลครับกิตอังสุธรรมหมายเลข89ครับขยับขึ้นมาครับ โอ้โหเจ้ากิตครับเจ้ากิตขยับขึ้นมาครับมาเล่นหน่อยครับมาเจอกับหมายเลข2ครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับถูกคู่ครับสเตฟาน เอาแล้วครับเจ้ากิตมาแล้วครับเจ้ากิตเข้าไปแล้วครับขยับเข้าไปครับกิตบอกว่าผมทำเองหมดเลยพี่มาแล้วเนี่ยพี่ผมมาทำเองหมดเลยพี่ คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นช่างนะครับซ่อมเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ
ทำเองขับเอง
เขาเป็นช่างเครื่องซ่อมเอ็กซเรย์นะครับ เครื่องมือแพทย์นะครับคุณผู้ชมอ้าวหมายเลข 777ใครเอ่ย
อ้า ว วิริยะแสงเกตครับ
โอ้
โอ้โห
พี่วิริยะครับ
วิริยะแสงเกต
หลุดออกไปตรงนั้นครับ มาแล้วใครเป็นกองเชียร์ฉลามครับมาแล้ว
นี่ครับ
นี่ครับอันดับ1อันดับ2ตรงนี้ครับโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้
เป็นธเนศชูเชิดกับประธานมาพบสุขครับ
อันนี้ชูเชอร์ครับวิ่งมายาวๆเลยครับ
มาแล้วประธานครับ จะไล่ตามทันหรือเปล่าครับเหลืออีก8รอบสนาม เข้าอยู่เทิร์นเนินลงเขามา โอ้โห
บ้านเรือเล็กครับบ้านเรือเล็กครับมาครับดูคุณโต้งครับประธานมาพบสุขครับมาครับประธานพบสุขครับพยายามไล่กดดันอยู่และนี่ครับมาแล้วครับ
โอ้โหพันพัฒน์ครับพันพัฒน์
โอ้โห พนพัฒน์กับฉลามฉลามฉลามยอมไหมฉลามไม่ยอมฉลามไม่ยอมครับฉลามบังไว้โอ้โหดูครับความเป็นฉลามครับ บอกแล้วครับฉลามขึ้นบกครับตอนนี้ครับ ขึ้นมาไล่หวดแล้วครับนี่ฮะ
โอ้โหอ้าวหมายเลข 38นะครับ
อ้า ว พี่โต้งครับพี่โต้งต้องออกไปฮะโอ้โห
ยิ่งยศสุขใจอาแล้วพันพัฒน์มาอีกแล้วเรียบร้อยครับ
ยิ่งยศสุขใจครับ
S1 ครับโอ้โห
ไม่เป็นไรครับฉลามบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาตรงนู้น นะครับคือเจ้าโหน่งเนี่ยเขาวางแผนว่าเขาวิ่งเยอะ
ใช่ครับ
นะครับเขาวิ่งหลายอย่างเขาว่ามันเน้นเข้าร่วมเขาบอกงี้ นะมันเน้นเข้าร่วม นี่ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ150,000นะครับฉลามฟ้า ใครที่ชอบรถทรงแบบนี้นะครับ body part นะครับโหน่งเขาขายอยู่นะ อยากได้ part แบบนี้สวยๆนะครับลองติดต่อได้เลยกับเจ้าโหน่งนะครับใครที่ชอบ แลนเซอร์นะครับ โอ้โหตรงนี้ครับโอ้โหประธานมาพบสุขครับถูกคู่ถูกเวลาครับถูกคู่ถูกเวลาครับเอาแล้วครับเจ้าโต้งครับหมายเลข8นำครับหมายเลข9ตามครับสาธุครับ
โอ้ยนี่ครับ
<laughs> กองเชียร์ผมก็ชอบสาธุเหลือเกิน สาธุ888สาธุ999เหลือเกิน นะครับ
เรามาดูกันครับประธานครับจะยอมหรือเปล่าครับประธาน
มาแล้วครับขยับเข้ามาเรื่อยๆครับขยับเข้ามาเรื่อยๆครับประธานมาพระสุขบอกว่าแต่ผมไม่เหงาแล้วครับผมมีเพื่อนวิ่งด้วยแล้วครับ F2 F4 F5 ครับตอนนี้ครับ โอ้จากสนามที่แล้วรถน้อยครับสนามนี้มาเต็มกิจเลยครับเอาแล้วก็ขยับเข้ามาแล้วครับประธานมาพบสุขครับบ้านเรือเล็กครับเข้ามากดดันครับธเนศชูเชิดครับพี่ธเนศชูเชิดครับมาแล้วครับพี่ธเนศชูเชิดครับตอนนี้ครับ เฮ้ยเป็นการลงสนามครั้งแรกของรถคันนี้ของพี่ธเนศชูเชิดเลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ประธานครับ
มาแล้วประธานครับประธานไล่กดดันมาครับพี่ธเนศยืดออกไปพี่ธเนศยืดออกไป
โอ้โหเรียกว่าประธานนี่พยายามจะหาเหลี่ยมครับ
พี่โต้งบอกว่าผมต้องบี้ต่อไปเรื่อยๆครับความเร็วของทั้งคู่นะครับเวลา1นาที11ทั้งคู่ครับแต่ประธานมาพบสุขนะครับทำได้เร็วกว่านะครับในรอบนี้นะครับ เร็วมากๆครับแล้วก็โอ้โห high speed ของเขา100กว่านะฮะ
โอ้ย
เร็วครับเร็วครับ บ้านเรือเล็กครับใครเป็นกองเชียร์บ้านเรือเล็กครับเชียร์เข้ามาครับ
และนี่ครับหมายเลข54ครับ
อนุวัฒน์ทศราชนั่นเองครับอยู่ในอันดับ8อครับและตามมาด้วยหมายเลข1ครับนั่นคืออูชเชเนเบอร์เกอร์ครับ
ครับ
โหมีเดชนภาสีเทพด้วยเหรอโอ้โห R7 ผมอยู่ไหนเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันสติคือสติอ่ะ โอ้โห วีออเทอร์โบ นะฮะบังไว้ได้ครับยังไม่ได้ครับอูดพยายามขึ้นอูดเอาเว้ยอูดเอาครับ
โอ้โหความเก่าครับอูโจเนนเบอร์เกอร์ครับ
โอ้โหอูดเอาอูดเอาอูดอูดอูดเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหมได้ครับในจังหวะนี้
โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้อูโชเนนเบอร์เกอร์
โหกองเชียร์บอกว่ารักมากเลยเอามาครับใครครับรักใครชอบใครพิมพ์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามาครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดพิมพ์ครับ ช่วยกันครับช่วยกันครับส่งแรงใจให้กองเชียร์ของคุณ นะครับให้ FC นะครับให้นักแข่งนะครับมาแล้วครับนั่นครับเดชนภาศรีเทพตามมาแล้วครับเดชนภาศรีเทพก็ตามมาอีกคนหนึ่งครับเอาแล้วครับตรงนี้ครับกลุ่มนี้ครับเริ่มน่าจะสนุกขึ้นครับ กลุ่มนี้ครับอันดับ8ออันดับ9และอันดับ10นะครับ แหมขยับขึ้นมาครับอู๊ดขยับมา
และนี่ครับฉลามครับ
โอ้โหสาธุ 999 ครับโอ้โหนี่ครับวิ่งเข้ามาเฮ้ยโอ้ฉลามโอ้โหเกือบไปครับฉลามครับ
ยังตามอยู่ครับ โอ้โหจะเข้าได้ไหมโอ้ย โอ้โห
ฟันเกือบหักครับฉลามโอ้เลี้ยวจังหวะนี้ครับแหมสาธุ999ครับเอาแล้วมาติดมิสเตอร์บีนครับมาติดมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนหลบไปครับมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนหลบไปครับโอ้โหฉลามแซงมิสเตอร์บีนได้ครับ เอาแล้วครับไล่กดดันมาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหนี่ครับเจ้าโหน่งครับ
เอาครับ พันนภัทรครับ
พันธพัฒน์โดนวรพลนะ
โดนฉลามกดดันครับ
วรพลสหพจน์ประภพครับคันนี้นะดูแลโดยเนทนะเนทเซตอัพนะโอ้โห
ครับ S1 มาแล้ว
โอ้โหดูครับทำเครื่องมาเหนียวทีเดียวครับแก๊งฉลามผู้มีมาเต็มฝูงเลยครับใครที่ชอบแบบนี้ครับมาดูครับจิตวิญญาณเฉินหลงครับมาแล้วครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ150,000ครับนี่ครับ โอ้โหมาแล้ว ขับดุจริงๆครับเจ้าโหน่ง อ้าวมาครับอ้าวแซงเอาพิมพัดลงด้วยเหรอ
น่าจะใช่ครับเป็น
โอ้โหเอามาแล้วครับมาครับนี่ครับ R7 ครับเดชนภาศรีเทพ
ธีรพัฒน์พิมพาเรือ นี่ครับ
เดี๋ยวตัดไปให้ดูหลายช็อตหน่อยครับผมช่วยกันพากครับช่วยกันพาก
โอ้โหอันนี้ครับสเตฟานครับสเตฟานแซงกิจอังสุธรรมมาแล้วครับโอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับที่6แทน
ผมชอบคนดูในไลฟ์มากเลยพอบอกว่าสาธุ999พวกก็พิมพ์สาธุ888สาธุ98สาธุ88สาธุเบอร์8โอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกันสาธุให้แต่ละเบอร์ครับเอา
ครับ
สาธุเบอร์89หน่อยฮะเอามาฮะแหมชอบจริงๆครับ FC แต่ละคนในไลฟ์ของผมเนี่ยนะน่ารักทุกคนนะ คิดได้ยังไงฮะ เอามาดูเรื่องนี้ครับผู้นำครับยังเป็นเอาแล้วครับประธานมาสุขแซงได้แล้วแซงได้แล้วแซงจังหวะนี้ครับประธานมาสุดเรียบร้อยครับแซงขึ้นมาครับเอาแล้วครับธเนศชูเชิดครับโดนประธานมาสุขและบังได้ดีแล้วครับจังหวะนี้ครับประธานมาสุขครับขึ้นแซงอันดับหนึ่งมาได้แล้วธเนศชูเชิดเปิดไลน์ได้ธเนศชูเชิดมายังไงครับยังไม่ได้ครับโอ้แล้วติดรถเอาแล้วครับตัวแปรเยอะแยะเลยครับตอนนี้ธเนศชูเชิดตกลงไปแล้วครับเหลือเพียงแค่3รอบสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหประธานครับโอ้โหโอ้ยแปด เอาแล้วครับ เอา โอ้โห
เอาแล้วครับประธานมาพบสุขครับขึ้นมาแล้วนำยาวๆครับตอนนี้
เรียบร้อยครับจากบ้านเรือเล็กครับประธานมาพบสุขครับโอ้โหและนี่ครับเจอกับพี่ธเนศนะ
พี่ธเนศชูเชิดครับเป็นการเอามาลงครั้งแรกครับตอนนี้ครับตกออกมาเป็นอันดับ2ครับตอนนี้ธเนศชูเชิดต้องรีบแล้วครับเหลือเพียง2รอบสนามเท่านั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมครับกองเชียร์ครับมาครับมาครับใครเป็นกองเชียร์พี่ธเนศชูเชิดครับจังหวะนี้แสงรถช้าออกไปครับแสงรถช้าออกไปนี่ครับประธานมาพสุขผู้นำครับเอ้ยพี่ธเนศครับโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ เอา โอ้
ยพูดไม่ทันครับคุณผู้ชมครับเป็นการลงสนามครั้งแรกของพี่ธเนศครับมาในจังหวะคันนี้
ย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
หลุด 100R ออกไปครับ โอ้โหไม่มีใครด้วยนะครับอาจจะเป็นที่ track ลื่นอยู่ก็เป็นได้นะครับที่อย่างเมื่อกี้ในนักแข่งที่พูดมานะครับความชื้นของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
track มันยังมีนะครับ น่าเสียดายครับจับพี่ธเนศชูเชิดอันดับ2 overall
อ๋อนี่เขา กองเชียร์บอกว่าพี่ธเนศชูเชิดนี่เขาชื่อหนึ่งมาสเตอร์มีดนะครับ
อ๋อเหรอพี่หนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับ ไปครับไม่เป็นไรครับพี่ยังกลับขึ้นมาได
เอายังกลับอยู่ได้ครับโอ้โห
้ยังกลับขึ้นมาได้ครับพี่หนึ่ง
ใจสู้จริงๆครับ
กองเชียร์พี่หนึ่งครับยังอยู่ครับพี่หนึ่งยังอยู่ครับ มาครับพี่ธเนศชูเชิดครับ โหแต่หน้าน่าจะเอามาครับมาดู86คันนี้ดีกว่าครับการกลับมาของ 86คันนี้ครับ
นี่ครับ โอ้โห
มาดูครับในกลุ่มนี้ครับเจ้าป๊อปนะครับสุเมธวรพาสพฤกษ์ครับรถที่เรียกว่าเป็นตัวสร้างชื่อของเขาคำว่า86นี่ครับ นี่ครับถ้าเคยดูนะฮะ
Initial D ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับทาคุมินั่นเองครับนี่ครับหมายเลขนี้เลยครับ186ครับเจ้าป๊อปครับ
ใช่ครับ โอ้โห ตอนนี้นี่ราคาไปแรงนะครับ86
เรียกว่าเป็นรถสะสมไปแล้วนะครั่บ
บ้านเรา ใช
โดยคันนี้นะครับคุณพ่อนะครับโดยเฮียหยินเป็นคนปั้นขึ้นมาให้กับเจ้าป๊อปนะครับ
ใช่ครับ
ป๊อปก็ขับคันนี้จนโด่งดังเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้งานในการแข่งขันเลย 5ปีฮะนะฮะไม่ได้ใช้งานในการแข่งขันเลยถึง5ปี
โอ้แล้วนี่ครับ
นะครับ มาในจุดนี้ครับนี่หมายเลข89นี่ใคร
กฤษอังสุธรรมครับโอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะเจ้ากิจ นะภาพตัดมาตรงนี้ครับหมายเลข459นี่ใครครับ459
เป็น454ครับเป็นพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ459เป็นชนพัฒน์เลิกอย่างครับ
โอ้โหชนพัฒน์นะรถคันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่ครับน่าจะมาใหม่ฮะ
จาก BM นะ ไม่ได้เห็นนานนะครับรถแบบนี้เอาตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ครับฉลามไล่งับอีกแล้วครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับรอบสุดท้ายครับใครเป็นกองเชียร์ฉลาม999สาธุครับมาแล้วครับ
ไปครับไปครับฉลามไล่งับฉลาม
เอามาครับพี่น้องชาวฉลาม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 เอาเว้ยเอาเว้ยฉลามขึ้นได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดครับรงนี้
เอาแล้วนี่ครับโอ้โห ได้หรือเปล่า
แต่ไม่ยอมครับพันพัฒน์ไม่ยอมเหมือนกันพันพัฒน์เปลี่ยนในพันพัฒน์เปิดในยังไงครับฉลามปิดได้ไหมฉลามจะปิดได้ไหมยังปิดไม่ได้ครับเป็นลายตรงนี้พันพัฒน์เบียดออกมาได้ครับเอาครับเข้าสู่100
โอ้โหพนพัฒน์ โอ้
R ครับคุณผู้ชมครับพี่น้องครับสาธุ999มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เอาใจช่วยฉลามกันนะครับแหม แต่พนพัฒน์นี่ก็เรียกว่ายังไม่ปล่อยครับ โอ้โหวันนี้พนพัฒน์นี่ขับได้ดุจริงๆเลยครับ
ดูครับดูครับแต่ผมบอกเลยครับดูให้ดีครับไม่กี่โค้งเท่านั้นครับดูเจ้าโหน่งครับ
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โห ใครที่ชื่นชอบรถแบบนี้ครับต้องเชียร์ครับเป็นการกลับมาของฉลามครับเรียกว่าผูงนี้มาแล้วครับติดรถจ้าติดมิสเตอร์บีนอีกแล้วมิสเตอร์บีนครับตอนนี้ครับมีปัญหาแล้วครับเอาแล้วครับนิ่งโหน่งเปิดมานี่ปาตัดมานี่ครับประธานครับอันดับหนึ่งครับ
เอา โอ้โห โอ้โหปิดครับ ประธานครับ จากบ้านเรือเล็กครับนำธงตาหมากลุกไป
เรียบร้อย พี่โอก็ตามไปนะครับแหมไม่เห็นพี่โอเลยมันรถเยอะครับหลายกลุ่ม เอา ไหนฮะมาด้านหน้านี่มาตรงนี้โอ้โห
โอ้โหครับโอ้โห
เกือบไปครับ โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยครับพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ และอันดับที่ 3เป็นวรพลสหภาพประภพครับ
กลายเป็นว่า อ๋อ สุดๆฮะ
สุดจริงครับ
ประธานที่หนึ่งเมื่อกี้คือคู่ชิงที่สองที่สามนะ อ๋อเจ้าโหน่งนี่ชิงที่สองที่สาม
และอันดับที่4เป็นสุเมธวรพาสพืชครับอันดับที่5เป็นสเตฟานเบอร์เกอร์ครับ
เรามาดูเดชนภาครับแหมเอาด้วยเหมือนกัน ตัดมาก่อนครับตรงนี้
The winner ของเราครับประธานมาพบสุขครับ best time ครับ 1.10 ครับโอ้โหจากบ้านเรือเล็กครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับประธาน
เขาลงไปนานยังไง เลยตามเลย
แล้วครับและนี่ครับมาแล้วครับ race result ของเราครับ
ใครทำกุญแจรถ
หมายเลข 9ครับอันดับที่1ประธานมาพบสุขอันดับที่2 454พนพัฒน์พนทรัพย์อันดับที่3 999วรพลสหภาพประภพครับอันดับที่4 186สุเมธวรพาสพฤษอันดับที่5หมายเลข2สเตฟานเบอร์เกอร์ครับ แม่สุดยอดครับตอนนี้ไฮไลท์มันๆก็พร้อมแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันนะครับ